สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีพาเดินทางอีกแล้วค่ะ โดยเราจะเริ่มต้นขับรถยนต์จากบ้านเราไปยังสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยา หลังจากนั้นเราก็จะนั่งเครื่องบินจากสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยา ไปยังสนามบินนานาชาติภูเก็ต กับสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะคะเดี๋ยวการเดินทางจะเป็นยังไงบ้าง ตามคุณรตีไปชมเลยค่ะ นี่คือสัมภาระของพวกเราในคราวนี้ มีกระเป๋าใบขนาดกลางหนึ่งใบ แล้วก็ใบเล็ก หิ้วขึ้นเครื่องหนึ่งใบ backpack และกระเป๋าสะพาย ตามพวกเราไปค่ะ ว่าวันนี้พวกเราจะไปที่ไหนกัน ไปค่ะ รถพร้อม คนพร้อม เดินทางค่ะ ล็อกบ้านเรียบร้อยนะคะ เตรียมตัวเดินทาง พร้อมเดินทางค่ะ รถจอดรอแล้วไปกันค่ะ เดินทางของพวกเราเริ่มต้นแล้วนะคะ ขับรถออกมาจากบ้านค่ะ ตอนนี้ก็ขับตามถนนสุขุมวิทหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามไปเรื่อยๆนะคะ มุ่งหน้าไปทางอำเภอสัตหีบ เดี๋ยวตามพวกเราไปค่ะว่าพวกเราจะขับรถไปถึงไหนกันนะคะ ตอนนี้เรามาถึงลานจอดรถของสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาแล้วนะคะ แล้วก็จอดรถไว้ตรงนี้ หลังจากที่จอดรถแล้ว พวกเราก็เดินไปที่อาคารผู้โดยสารค่ะ อาคารผู้โดยสารด้านโน้นนะคะ ไปค่ะ เราเดินมาที่อาคารผู้โดยสารที่สองสนามบินอู่ตะเภานะคะ ตรงซ้ายมือของเราก็เป็นตำรวจท่องเที่ยวหรือ Tourist Police นะคะ มาภายในอาคารผู้โดยสาร อาคารที่สองสนามบินอู่ตะเภานะคะ อยากจะโหลดกระเป๋า อยากจะ drop กระเป๋า จะต้องทำยังไง ตามไปดูค่ะ ช่วงนี้ยังไม่มีเครื่องขึ้นลง ก็ยังเงียบเหงาอยู่นะคะ แต่ก็มีเสียงตามสายประกาศแจ้งเรื่อยๆ มีผู้โดยสารบางส่วนกำลังเช็คอินกำลังโหลดกระเป๋าอยู่นะคะ ตอนนี้มีสายการบินบางกอกแอร์เวย์เปิดให้เช็คอินแล้ว บินจากสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาไปที่สนามบินนานาชาติภูเก็ต เที่ยวเวลา สิบสามนาฬิกานะคะ แต่วันนี้เครื่อง delay ไปประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ จะขึ้นเครื่องเวลาหลังบ่ายสองโมงหรือหลัง สิบสี่นาฬิกานะคะ แต่ผู้โดยสารก็เริ่มทยอยเช็คอินกันแล้วค่ะ หลังจากที่เราเช็คอินตรงเคาน์เตอร์เช็คอินแล้วนะคะเช็คอินเสร็จสรรพเรียบร้อย ได้ boarding pass เรียบร้อยนะคะ ก็นำกระเป๋าหรือสัมภาระของเราที่จะโหลดนะคะ มาโหลดลงตรงนี้ ก็จะมีช่องสำหรับโหลดกระเป๋า แต่ว่าต้องเช็คอินก่อนนะคะตรงเคาน์เตอร์เช็คอินเนี่ยไม่ได้โหลดกระเป๋า แต่เราต้องมาโหลดตรงนี้นะคะ เช็คอินเสร็จพนักงานตรงเคาน์เตอร์เช็คอินเขาติด tag เรียบร้อย เราก็นำกระเป๋ามาเช็คอินตรงจุดนี้นะคะ หลังจากที่ผู้โดยสารเช็คอินแล้วก็โหลดกระเป๋าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ก็จะขึ้นไปชั้นบนค่ะ ผู้โดยสารขาออกมีทั้งบันไดเลื่อนแล้วก็ลิฟต์นะคะ ให้บริการอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราขึ้นบันไดเลื่อนไปเลยนะคะ เดินตามป้ายไปเลยว่าเราจะไปไหนต่อนะคะ ผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศไปทางขวามือ ส่วนผู้โดยสารขาออกภายในประเทศไปทางซ้ายมือนะคะ โอเคค่ะ เราบินภายในประเทศ เราเดินไปฝั่งนี้นะคะ เราเดินมาด้านนี้นะคะ เราจะเข้าไปยังผู้โดยสารขาออกภายในประเทศ ตอนนี้ขึ้นป้ายว่าภูเก็ตนะคะ เที่ยวบินที่ พี จี สองแปดหนึ่ง สายการบินบางกอกแอร์เวย์นะคะ แต่วันนี้เขาบอกว่าเครื่อง delay ไปเป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที ไปค่ะ เดี๋ยวไปเช็คบัตรเช็คตั๋วเช็คพาสปอร์ตของเราเดินไปข้างในนะคะ เดินเข้ามาด้านในนะคะ ผ่านเอ็กซเรย์ตรวจ ความเรียบร้อยความปลอดภัยของสัมภาระของกระเป๋าและของตัวเราด้วยนะคะ เข้ามาบริเวณนี้ก็จะเป็นห้องโถง มีที่นั่งเยอะแยะค่ะ ให้ผู้โดยสารได้นั่งรอขึ้นเครื่องนะคะ ไปค่ะ มองไปด้านนี้ มีขายของที่ระลึกด้วยอยู่ตรงนั้น ร้านสมาคมภริยาทหารเรือนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะมี Coffee World Cafe ภายในห้องโถงนี้นะคะ ผู้โดยสารก็นั่งรอขึ้นเครื่องค่ะ ไม่รู้เขาจะเรียกขึ้นเครื่องที่ตรงไหนจุดไหนนะคะ พวกเราก็นั่งรอกันอยู่ค่ะ ในขณะที่พวกเรานั่งรอเที่ยวบินของพวกเรานะคะ ซึ่งปกติเราจะต้องบินเวลา สิบสามนาฬิกาจากสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาไปที่สนามบินนานาชาติภูเก็ตกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะคะ แต่ปรากฏว่าตอนที่เรามาเช็คอิน หรือเขาส่งข้อความหาพวกเราแจ้งว่า flight นี้จะ delay หรือช้าไปเป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที เขาก็เลย ปลอบใจผู้โดยสารค่ะ ด้วยการแจก voucher หรือบัตรกำนัลให้เป็นเครื่องดื่ม แล้วก็ของขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆ เนี่ยค่ะ ที่ Coffee World ภายในอาคารผู้โดยสาร สนามบินนานาชาติอู่ตะเภานะคะ แต่พอเรานั่งไปสักพักหนึ่งเข้ามาด้านในรอจะขึ้นเครื่องแล้ว มีเสียงตามสายประกาศมาอีกค่ะว่าตอนนี้เที่ยวบินล่าช้าออกไปอีกนะคะ เอ่อ เป็นเวลา สิบห้านาฬิกา พวกเราก็เลยต้องนั่งรอนั่งดื่มให้ใจเย็นๆรอไปก่อนค่ะ ในที่สุดขณะนี้เวลาเกือบ สิบห้านาฬิกาแล้วนะคะ ก็มีประกาศเสียงตามสายเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่อง ที่ทางขึ้นเครื่องที่หนึ่งหรือประตูที่หนึ่ง นะคะ นี่คือผู้โดยสารทั้งหมดที่จะเดินทางจากสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาไปที่สนามบินนานาชาติภูเก็ต กับสายการบินบางกอกแอร์เวย์เที่ยวเวลา สิบสามนาฬิกานะคะ แต่ว่าเครื่อง late หรือเครื่องล่าช้ามาจนกระทั่งถึงเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ การที่เรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องนะคะ เขาก็เรียกเป็นโซนค่ะ โซนที่หนึ่งที่นั่งที่หนึ่งถึงที่นั่งที่สิบ ส่วนโซนที่สองที่นั่งที่สิบเอ็ดถึงสิบเก้านะคะ ผู้โดยสารก็เข้าช่องตามที่เลขตัวเองตามที่นั่งของตัวเองนะคะ เช็คผ่านตรงเคาน์เตอร์เดินเข้ามาภายในแล้วนะคะ จะไปขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ตอนนี้ ไปลงบันไดเลื่อนไปนะคะ ลงไปชั้นใต้ดินชั้นล่างอีก นะคะ ลงไปลึกๆนู่นแหละค่ะ เดินลงมาชั้นล่างแล้วนะคะ เป็นทางออกค่ะ ทางออกไปขึ้นเครื่องนะคะ มีรถบัสรออยู่ด้านหน้า นะคะ เห็นไหมคะ นู่นค่ะ เดินไปขึ้นรถบัสค่ะ นั่งรถบัสไปขึ้นเครื่องนะคะ ด้านขวามือเรา ก็จะเป็นผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศนะคะ ตอนนี้รถบัสจอดรออยู่ค่ะ นู่นสนามบินนู่นค่ะ เครื่องบินจอดฝั่งโน้นนะคะ เครื่องบินลำนี้แหละค่ะ ที่พวกเราจะบินจากสนามบินนานาชาติอู่ตะเภา ไปที่สนามบินนานาชาติภูเก็ต เป็นเครื่องบินเล็กๆนะคะแบบใบพัดด้วยเห็นไหมคะ ตอนนี้ผู้โดยสารกำลังจะขึ้นเครื่องค่ะ ตรงนี้ลานจอดเครื่องบินนะคะ และก็ผู้โดยสารกำลังจะขึ้นเครื่อง อยู่ตรงนี้นะคะ นั่งรถบัสมานะคะ มาขึ้นเครื่องค่ะ อยู่บริเวณนี้ ดูเครื่องบิน นะคะผู้โดยสารทยอยขึ้นเครื่องไป ตอนนี้ผู้โดยสารขึ้นเครื่องไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องบินเขาก็จะมีที่นั่งเป็นสองแถว มีทางเดินตรงกลางนะคะ ที่นั่งก็สองสองค่ะ สังเกตดูว่าผู้โดยสารเต็มลำนะคะ เครื่องพร้อมที่จะออกแล้วนะคะ เดี๋ยวรอติดตามการเดินทางของพวกเราได้ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจคุณรตีมาตลอดนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ